โรงเรียนบ้านวังยวน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต สอง ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทั้ง สี่ ด้านสู่การปฏิบัติ คุณธรรมนำการพัฒนา โดยใช้นวัตกรรม ห้า จี เอส Model ภายใต้การบริหารงานของนางพัชรินทร์แผนทอง ผู้อำนวยการ และนางสาวทิติมนทองทรง รองผู้อำนวยการ
ขอบคุณค่ะแม่
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
เธอจะทำอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกนั่นไม่ใช่เขตพื้นที่ของพวกเรา ก็จะเก็บขยะยังไงล่ะ โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School นะ เราเจอขยะตรงไหนก็ช่วยช่วยกันเก็บ ใช่แล้วมี ไหมขยะที่เป็นใบไม้ ต้องเอาไปทิ้งที่ต้นไม้ เพราะว่ามันจะได้เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ไงล่ะ
อ่าค่ะนักเรียนเสริมไปเก็บอุปกรณ์ล้างมือแล้วไปเข้าแถวค่ะ
ค่ะ
ปสอง เริ่มที่ ปสาม
ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ ก็คิดว่าเป็นปีที่ความสำคัญกับพวกเราปวงชนชาวไทยทุกคนนะคะ ความดีไม่ได้เริ่มที่ใคร เริ่มได้ที่ตัวเรานะคะ วันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
ค่ะโฮมรูมทุกเช้าเราทำอะไรกันเอ่ย อ่าแล้วทำไมเราต้องออมเงิน
พอมีเงินถึงได้ใช้ในยามใช้
อ่าเพราะว่าเราจะได้ไปใช้ในยามที่จำเป็นนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้ทุกๆเช้านะคะ แล้วเวลาเราออมเงินทุกสิ้นเดือนเราก็จะทำไงคะ เราก็จะเอาเงินไปไหนคะลูก อ่าเอาไปฝากนะคะอ่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมเงินแล้วก็เข้าแถวให้เรียบร้อยมาฝากเงินที่คุณครูได้เลยค่ะ
วันนี้เธอจะออมเงินไหม ออมสิแต่ที่คุณครูบอกถ้าเราออมเงินในวันนี้เราจะมีกินมีใช้ในวันหน้า แล้ววันนี้เธอออมเท่าไหร่ล่ะ เราออมห้าสิบบาทเพราะเราอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ เราออมห้าบาทนะพอดีเราได้เงินมาน้อย เดี๋ยว เราจะไปปรึกษาคุณครูที่ฝึกงานทักษะอาชีพพอดีเราอยากได้รายได้เสริมจะได้แบ่งเบาภาระของครอบครัว
และนี่คือโรงเลี้ยงไก่ไข่ของเรียนเรานะคะ เดี๋ยวในคาบงานอาชีพ เดี๋ยวเราจะเก็บไข่ไก่ ไปทำเบเกอรี่กันนะคะ
เราจะได้นำไข่ไปทำขนมเบเกอรี่แล้ว
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคัพเค้กกันในวิชางานอาชีพนะคะและจากนั้นเอาแป้ง เทลงไปในกะละมังที่เตรียมไว้ก่อน
ไปขายที่โรงอาหารกันเถอะ ครูขาหนูมีเรื่องที่จะปรึกษาค่ะ
ว่ายังไงคะ
หนูอยากมีรายได้อยากช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ หนูจะขอนำวิธีการทำขนมของครูที่ครูสอนนำกลับไปทำขนมที่บ้านและนำมาขายส่งที่โรงเรียนได้ไหมคะ
อืมเป็นความคิดที่ดีนะ ได้สิคะ
ขอบคุณค่ะ
เขาคิดเสมอว่าการที่เขาเป็นเด็กดี น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาทั้งสี่ด้าน มาเป็นแนวในการใช้ชีวิต จะนำให้เขานั้นเป็นเด็กดีของสังคม และใช้ชีวิตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมได้อย่างมีความสุข
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง